ครับผมตอนนี้อยู่กับช่อง Super Boy นะครับ วันนี้ครับพี่ก็จะมาทำ นี่ทุกคน เป็นขนมที่แบบว่า ทุกคนน่าจะรู้จักถ้าเกิดแบบรุ่นประมาณ ยุค 2000 ต้นๆหรือยุค 90 น่าจะรู้จักอันนี้ดีเพราะว่า ผมไปดูตามที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ใน เนี่ย ในเฟซในอะไร เขาบอกขนมเนี่ยมันเป็นขนมที่เป็นของสมัยก่อนในยุค 90 นะทุกคนเนี่ยเคยเห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวผมอันนี้ผมแช่ตู้เย็นไว้ เนี่ยทุกคน น่าจะเคยเห็นนะ เพราะว่าผมเคยกินในสมัยก่อน รสชาติมันจะเหมือนกับ ถ้าสมัยก่อนนะจะเหมือนกับเซี่ยงไฮ้ รสช็อกโกแลตรสดั้งเดิม วันนี้ผมก็จะพามารีวิวอันนี้นะทุกคนแบบว่า ถามว่ามันไม่ได้มีอะไรพิเศษนะแต่แค่ว่ามันเป็นของหายากที่ ถ้าเกิดในยุคนี้ก็ถ้าเกิดแบบว่าตามร้านค้าอะไรมันหากันไม่ได้แล้ว แล้วก็อันนี้คือ เป็นขนมช็อกโกแลตจาก ไม่รู้ว่าเป็นของจีนหรือว่าของอะไรทุกคนแต่ว่าที่มันรู้สึกว่ามันแปลกหน่อยมันก็คือมันเป็นแบบเป็นช็อกโกแลตเป็นรูปแบบพวกอุปกรณ์รถพวกประแจ เป็นประแจแล้วก็มีแบบเป็นส้อม เหมือนกัน ผมว่าเราจะมา รีวิวไอ้สองอันนี้ก่อนแล้วเราค่อยมารีวิวตัวที่เรามารีวิววันนี้ นี่ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมารีวิววันนี้นะ ไม่เรามาแกะกันเลย มันเป็นช้อนช็อกโกแลตที่แบบว่าผมเห็นใน ตาม แบบว่า ร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเอ๊ะมันไม่มีดีที่ร้านค้าเพราะว่า มันเป็นของที่แบบเป็นของต่างประเทศอ่ะ เนี่ย <laughs> ดูดิ เป็นช้อนแค่เนี้ย แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะทุกคนมันแค่แบบว่า เป็นช็อกโกแลต ชิมก่อน มันก็ ไม่ได้พิเศษอะไรมากทุกคนแต่ว่ามันเป็นรสชาติที่ มันก็เป็นรสชาติช็อกโกแลตแต่ว่ามันเป็น ช็อกโกแลตที่แบบเป็นรูปร่างที่แบบมัน จะดูว่ามันแปลกไหมมันก็ไม่แปลกนะทุกคนมันก็ กินได้ มันดูก็แบบว่าเด็กน้อยก็น่าจะแบบชอบอะไรเงี้ย ที่สำคัญนะ อร่อยอยู่ <laughs> มาคนนี้ก็จะเป็น รสประแจทุกคนเอ้ย รูปทรงประแจทุกคน ผมว่ามันน่าจะเป็น เหมือนกับอันนี้แหละอันแรกเพราะว่าผมซื้อร้านเดียวกัน มา นี่ ดูดิ ประแจน้อย มันจะมีรสวานิลากับรสช็อกโกแลตทุกคน เนาะเรามาชิมกันเลยมันก็ ชิมจากวานิลาก่อนนะ ติดฟัน มันไม่เหมือนเป็นวานิลาทุกคน แต่ที่มันเขาทำแบบเป็นลายนะแล้วก็แบบมีภาษาอังกฤษอย่างนี้นะ แบบว่า อันเนี้ยเหมือนแบบเขาตั้งใจแบบแบบว่า ถึงมันจะแบบไม่ได้ใหญ่อะไรแต่ว่าเขา เรียกว่าอะไรทุกคนแบบว่า เขา create ดีแบบว่าแบบเขาใส่ใจในการทำทุกชิ้นทุกอันนะทุกคน เราจะมาลองช็อกโกแลตนะ ช็อกโกแลตมันก็จะเหมือนกันทุกคนมันก็ไม่มีอะไรต่างอะไรนะแต่ว่าที่ต่างมันจะเป็นกลิ่นมันจะออกอับๆหน่อยทุกคนเราจะมาลองนี้ คือ เป็น ทุกคนก็น่าจะเคยกินอยู่แล้วเดี๋ยวผมฉีกให้ดู เนี่ย มันไม่มีใครไม่เคยกินไว้ทุกคนมันเคยมีคนเคยกินกันหมดแต่ว่าทุกวันนี้มันไม่มีขายแล้วอะ มันจะเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นเหมือนเป็น เซี่ยงไฮ้กับเบงเบง หรือว่าเป็นแบบเป็นทิวลี่นะเนี่ย มาชิมกันเลยว่ารสชาติจะเหมือนเดิมไหม ทุกคน รสชาติ เหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย แต่ผมจะบอกว่าอันนี้น่าจะเป็นเหมือนแบบเป็นพวก ทิวลี่หรืออะไรสมัยก่อนแบบว่า ก่อนที่ยังไม่มีพวก ทิวลี่หรือว่าเซี่ยงไฮ้นะผมว่าอร่อยนะ งอมยม ขอกินอีกชิ้นหนึ่งทุกคน แล้วก็จะไปอาบน้ำละ เพราะว่า มันเป็นอะไรที่แบบมันหายากได้ยากมากเลยนะในยุคเนี้ยเหมือนกับ ขนมปาปริก้าแต่ก่อนถ้าทุกคนเคยกินนะแต่ก่อนปาปริก้ามันจะมีข้างในมันจะมีพริกมาให้ ใส่พริกแล้วคลุกๆทุกวันนี้ไม่มี เหมือนว่าทุกวันนี้เขาจะใส่พริกมาให้ แล้วก็เป็นอีกอันหนึ่งที่แบบมันเป็นเกลียวๆอะ แต่ก่อนมันจะมีน้ำหวานมาให้ทุกวันนี้กินเปล่าๆมา อร่อยทุกคน ก็เป็นไงบ้างทุกคนในคลิปที่ผมมารีวิวตอนที่ผมมาทำตอนนี้ทุกคน มันอาจจะเป็นคลิปที่น่าเบื่อหรือแบบว่าเหมือนในคลิปนี้มันไม่ได้มีอะไรเลย เหมือนแค่ เอาแค่ ของ ในยุค90มารีวิวเฉย ใช่ครับเพราะว่า ถ้าเกิดเป็น น้องๆในยุคนี้หรือว่า คนที่ไม่ได้เกิดในพ.ศ.ที่ผมเคยเกิด มันจะ ไม่ได้สัมผัสกับ ขนมแบบนี้ทุกคนแบบว่าขนมสมัยก่อนนะมันเป็นอะไรที่ ถ้าเกิดให้คิดนะคือมันอร่อยมันก็ไม่ได้อร่อยหมดทุกอย่างเลยทุกคน คือแบบว่า มันกินได้หมดทุกอย่างมันเป็นของราคาที่ถูกมากสมัยก่อนนะ คือ มันจะมีบางอันก็เป็นแบบรสชาติ drop ลง บางทีก็รสชาติเหมือนเดิม ก็มีหลายอย่างมากเลยนะที่ผมเคยเอามารีวิวนะที่แบบว่าบางที พวกอะไรมันก็ drop ลงนะ ก็ ถ้าใครอยากกินนะก็ไปหาได้นะแบบเป็นขนมในยุค90นะคือแบบมันมีหลากหลายมาก ราคาไม่แพงนะทุกคน คือแบบว่าจับจ้องอะไรได้นะ นี่ทุกคนไปหาซื้อกันได้นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะแล้วกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ